ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้ Channel พามากินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะก็มีอาหารหลายอย่างเด้อจ้ะพี่น้องก็จะได้ลาบหมูเนาะค่ะลาบหมูแซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็มีตำข้าวโพดจ้าตำข้าวโพดแซ่บๆค่ะนี่พี่น้องยั่วๆเลยมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆแหมค่ะข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆเนาะนี่ค่ะข้าวเหนียวจ้าเต็มติ๊บเลยมาเด้อค่ะมากินข้าวนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะก็จะมีของกินเล่นก็มีเด้อพี่น้องเป็นพิซซ่าเนาะค่ะเนาะพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่งเนาะจ้ะเขามีโปรเนาะเราก็เลยจัดซะหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะมาแซ่บๆนำแม่โจ้เด้อค่ะกินข้าวกินน้ำนำกันจ้าวันนี้กินข้าวอยู่ในสวนเนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะของกินเล่นเนาะค่ะกับข้าวเหนียวผักก็มีจ้ะพี่น้องผักก็จะมีเป็นกะหล่ำเนาะค่ะเขาเจ้าให้มาเนาะเป็นกะหล่ำเป็นถั่วเนาะจ้ะเนาะอ่าเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะช่วงวันหยุดแล้วช่วงอ่าหน้าร้อนหรือว่าซัมเมอร์ช่วงอ่ามีนาเมษาเนาะพี่น้องคนก็จะมาพักผ่อนเนาะค่ะในสวนเนาะค่ะเนาะพักผ่อนเนาะพี่น้องอากาศร้อนเนาะค่ะแต่ว่าในสวนก็จะอ่าร่มเย็นเนาะพี่น้องมีลมโชยเนาะค่ะเบิดโชยเบิดมื้อเนาะค่ะอากาศเย็นสบายเด้อพี่น้องแล้วก็จะมีนักกีฬามีอ่าบรรดาเยาวชนเนาะค่ะมาเล่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ปกครองก็จะพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวสวนเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงซัมเมอร์ก็เป็นอ่าช่วงปิดเทอมเนาะค่ะเนาะช่วงปิดเทอมก็จะก็ฟังเสียงนกนำเด้อค่ะมีเสียงนกเสียงหยังเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเนาะพี่น้องก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะกินข้าวกับลาบหมูเนาะพี่น้องแซ่บๆเนาะค่ะเนาะกินข้าวกับลาบหมูข้าวกับลาบหมูจ้ะตำข้าวโพดก็มีเนาะจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆล่ะพี่น้องนี่ค่ะลูกข้าวเหนียวเนาะพี่น้องแต่ว่ามีอาหารเป็นมีอาหารเป็นพิซซ่าเนาะค่ะเนาะอาหารพิซซ่าเป็นอาหารกินเล่นเนาะจ้ะ <laughs> ลูกข้าวเหนียวแต่ว่ามีอาหารกินเล่นเป็นพิซซ่าเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวกินน้ำนำกันจ้าเป็นอ่าแม่โจ้ก็นำเสนอคลิปสั้นๆเด้อจ้าเป็นคลิปสั้นๆกินข้าวนอกบ้านอยู่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันจ้าตำข้าวโพดก็บ่เผ็ดเด้อจ้าใส่พริกสองเม็ด อันนี้ก็ของผู้ใหญ่เนาะค่ะก็จะมีเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าก็กินได้เนาะค่ะก็บ่เผ็ดเกินไปเด้อจ้ะเด้อพิซซ่าน่ากินบ่ค่ะมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้าคลิปนี้ก็พามากินข้าวเนาะค่ะนอกบ้านเป็นอ่าบรรยากาศในสวนเด้อพี่น้องค่ะอ่าผู้ปกครองท่านใดก็สามารถพาลูกพาหลานมาเที่ยวมานั่งรับลมเย็นๆได้เด้อค่ะเด้อ
แซ่บบ่ใจหน่อย นานแซ่บบ่
ขอบพระคุณเด้อค่ะทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะขอบพระคุณทุกไลค์ทุก love
มันแล้วแต่ผู้มัก
ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อจ้าขอบพระคุณมากมายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ Channel แหน่เด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้า